ตำรวจแนะเช็คก่อนบริจาคช่วยน้ำท่วมทิพย์ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลา และจังหวัดอื่น ๆ ในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งนอกจากความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติแล้ว ยังพบการกระทำผิดของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จ สร้างความตื่นตระหนก และกลุ่มมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาส ซ้ำเติมผู้ประสบภัยด้วยการหลอกลวง สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอเตือนภัยพี่น้องประชาชน ให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นดังนี้ 1. งดแชร์ข้อมูลเท็จที่สร้างความตื่นตระหนก ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพและข้อมูลก่อนส่งต่อทุกครั้ง เพราะการนำภาพน้ำท่วมเก่า ภาพตัดต่อ หรือข้อมูลระดับน้ำที่เป็นเท็จมาเผยแพร่ จะสร้างความสับสนและตื่นตระหนกแก่ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 วงเล็บ 2 ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่น่าจะเกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท 2. ระวังมิจฉาชีพหลอกรับบริจาค ให้ระมัดระวังการโพสต์ขอรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมิจฉาชีพมักจะนำภาพความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากข่าว หรือสื่ออื่น มาสวมรอยใส่เลขที่บัญชีธนาคารของตนเอง หรือบัญชีม้า อ้างว่าเป็นบัญชีของอาสาสมัคร กู้ภัย หรือผู้เดือดร้อนโดยตรง 3. ตรวจสอบบัญชีปลายทางก่อนโอน หากต้องการบริจาค ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เช่น หน่วยงานราชการ องค์กรการกุศล หรือมูลนิธิที่มีการจดทะเบียนถูกต้อง บัญชีรับบริจาคควรเป็นในนามนิติบุคคล มูลนิธิ องค์กร ไม่ใช่บัญชีชื่อบุคคลธรรมดา เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกหลอกลวง 4. โทษหนักสำหรับผู้หลอกลวง ผู้ที่แอบอ้างหลอกรับบริจาค จะมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 343 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยทุจริต หรือหลอกลวง หากพี่น้องประชาชนพบเห็นเพจ หรือบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่มีพฤติกรรมโพสต์ข่าวปลอม หรือหลอกลวงรับบริจาค สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน 191 หรือ 1599 และหากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลอกโอนเงินบริจาค สามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือติดต่อสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ AOC 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง